สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาพูดถึงเรื่องราวของ BABYMONSTER เริ่มกันเลยในเรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของยอดวิวนั่นเองในเพลง Dream Pre-Debut Song ของเด็กๆ BABYMONSTER นะครับอัปเดตยอดวิวกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ยอดวิวทะลุ สามสิบ ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ถึงแม้ว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เห็นใน YouTube ไปแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาอัปเดตให้เป็นเรื่องเป็นราวกันดีกว่ากับ สามสิบ ล้านวิว โดยใช้เวลาเพียงแค่ เก้า วันเท่านั้นของ BABYMONSTER นะครับ ตั้งแต่ปล่อยเพลงนี้ลงมาบน YouTube ของช่อง Official YouTube นั่นเอง แล้วก็ยังอยู่ในอันดับที่หนึ่งของเพลงมาแรงประเทศไทยอยู่อีกเช่นเดียวกันนะครับ บอกเลยว่าเพลงไม่ธรรมดาและยอดวิวก็ไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่รู้ว่าเดบิวต์วันไหนแต่ว่าพอถึงวันเดบิวต์เนี่ยอาจจะเลย ห้าสิบ ล้านไปแล้วก็ได้นะครับ แต่ละวันเนี่ยขึ้นเอาขึ้นเอาเลย นอกจากยอดวิวจะปังมากๆแล้วนะครับ ในตอนนี้ BABYMONSTER นั้นเนี่ยยังมีเรื่องราวดีๆอีกหนึ่งเรื่อง การจัดอันดับ Girl Group Gen สี่ นะครับที่มีผู้ติดตามมากที่สุดบน YouTube นั่นเอง หรือว่า Most Subscribe นะครับ นับเฉพาะของ Girl Group Gen สี่ แล้วก็เป็นยอดซับใน YouTube เท่านั้นนะครับ BABYMONSTER อยู่ในอันดับที่ หก ตอนนี้นะครับ ขยับขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับจากเดิมเนี่ยอยู่ในอันดับที่ เจ็ด อีกนิดเดียวก็จะเจาะเข้าไปอยู่ใน top ห้า ได้แล้วนะครับ ดังนั้นมาลุ้นกันดีกว่าว่า BABYMONSTER นั้นจะเข้าไปอยู่ใน top ห้า ได้เมื่อไหร่ ตอนนี้ก็ สองจุดหกหก ล้านกันไปแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนเลยว่ายอดนี้นะครับได้มาทั้งๆที่ยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการ แล้วก็รุ่นพี่วงอื่นๆเนี่ยเขาเดบิวต์กันไปหมดแล้ว แต่ BABYMONSTER นั้นก็มาแรงแซงโค้งเหมือนกันนะครับ พุ่งขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ หก เลยในตอนนี้ แต่ว่าถ้าหากเดบิวต์ปุ๊บเชื่อเลยว่ายอดจะต้องเพิ่มขึ้นสูงแล้วก็เร็วกว่านี้แน่นอน ยังไงก็มารอดูวันที่ BABYMONSTER เดบิวต์กันนะครับ ยอดจะกระตุ้นไปถึงเท่าไหร่ และก็มาแวะอัปเดตกันอีกสักเล็กน้อยละกันเกี่ยวกับ member ของ BABYMONSTER นะครับ นั่นก็คือ RORA นั่นเอง มีแฟนๆเนี่ยได้เจอ RORA นะครับกำลังเดินเข้าตึก วาย จี ไปเลย อัปเดตใน Twitter นะครับประมาณเมื่อวานที่ผ่านมานั่นเอง น้องแสงเหนือของเราเข้าตึกไปพร้อมกับทีมงานนะครับทั้ง staff แล้วก็ manager แล้วก็น่าจะเป็นทีมบอดี้การ์ดนั่นเอง เด็กน้อยคนหนึ่งนะครับ ตัวเล็กจิ๋วเดียวเองเมื่ออยู่กับทีมงานมาอยู่กับพี่ staff RORA ก็มาในลุคเท่ๆอีกแล้วนะครับ กับเสื้อเบสบอล แจ็คเก็ตเบสบอล กางเกงวอร์มสองสี แล้วก็กระเป๋าเป้คู่ใจ แถมยังมีการโค้งคำนับให้กับแฟนคลับที่มารอเจอด้วย มีคนบอกว่า RORA นั้นสวยมากๆ ทั้งๆที่ยังหน้าสดอยู่เลย และก็แทบจะไม่ได้แต่งหน้าทำผมอะไรเลย ออร่าคนกำลังจะได้เดบิวต์นะครับ ยังไงก็คือแสงจับแสงลง เพราะนี่คือแสงเหนือ RORA ดาอินนั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรานะครับนำมาแชร์ให้ทุกคนฟังในคลิปวิดีโอนี้กัน ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลย กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง